ขอเจริญพรท่านสาธุชน ผู้รับฟัง ธรรมะในค่ำคืนนี้ร่วมกัน ตอนนี้ฝนฟ้าก็ เซาๆลงแล้ว เซาๆนี่จังหวัดตราดก็คือ บรรเทาลงเยอะแล้ว <coughs> ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และทรงสอนให้ผู้อื่น รู้ตามพระองค์ด้วย ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ซึ่งผู้ใดน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติตามแล้ว ย่อมไม่ตกไปสู่โลกที่ชั่ว ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระอริยสงฆ์ ซึ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว สอนให้ผู้อื่นปฏิบัติตามด้วย สวดมนต์พร้อมกันสักเล็กน้อย มยันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะ พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณัมปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อปิเยหิสัมปโยโคนทุกโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคนทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยัมปิชังนรภติตัมปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ไสยที่ทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารุปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขารวิญญาณูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณเยสังปริญญายะเพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เองทารมาโนโสภควาจึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังทรงพระชนอยู่เอวังพหุลังสาวเกวิเนติย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมาก ขอเจริญพรท่านทั้งหลาย ค่ำคืนนี้ ก็สวดมนต์ เล็กๆน้อยๆให้เห็นสัจธรรมความจริงตามคำสอนพระศาสดา ว่า ทุกอย่าง ก็มีความทุกข์ซ่อนอยู่ มองไม่เห็นสุขเลยมีเพียงแต่ความทุกข์ที่บรรเทาลงก็เท่านั้นเอง ความพลัดพรากก็เป็นทุกข์ประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ความเศร้าโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายไม่สบายใจก็เป็นทุกข์ ความเกิดความแก่ความตาย ความเจ็บก็เป็นทุกข์ มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ พระพุทธองค์สรุปว่าโดยย่อแล้วอุปาทานในขันธ์ห้านั่นแหละเป็นทุกข์ ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อุปาทานว่า เขามี และมีเรา เมื่อมีเราก็มีบ้านของเรามีรถของเรามีสามีมีภรรยา มียศมีตำแหน่งของเราอุปาทานในขันธ์ทั้งห้านั่นแหละเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ ถ้าบรรเทาอุปาทานได้มากเท่าใด ความทุกข์ก็บรรเทาลงได้มากเท่านั้นเช่นกัน ท่านทั้งหลายวันพรุ่งนี้นะช่วงบ่ายโมงตรง จะบรรยายธรรมอยู่ที่ บ้านเจ้าพระยา ถนนพระอาทิตย์ที่กรุงเทพมหานคร ออกเดินทางพรุ่งนี้เช้า 7 โมง ก็ ใครต้องการที่จะฟังธรรมร่วมกัน ก็จะมีลักษณะของการสนทนาธรรมกัน แล้วก็พูด เรียกว่าโฟกัสธรรมะเข้าไปสู่ประเด็นของสุขภาพกายสุขภาพใจ อุทยานสุขภาพ ทางช่องนิวส์วัน ซึ่งก็จะได้รับประโยชน์ร่วมกันนะใครอยู่ใกล้ๆก็ไปฟังธรรมร่วมกันได้นะโยมนะพรุ่งนี้ วันนี้ก็ได้กล่าวในเบื้องต้นว่าความทุกข์ทั้งหลายตามคำพระศาสดา ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา เป็นอย่างไรกันบ้าง เรื่องใดๆที่มัน คับข้องใจ อึดอัดขัดใจอะไรก็ ถ้าไปแบกไว้ก็หนักนะโยมนะ หรือว่าคิดจะไปดับเทียนใคร ถ้าเราจุดเทียนกันคนละเล่ม ในท่ามกลางความมืด แล้วเราไปเป่าเทียนใครให้ดับก็ไม่ได้หมายความว่าเทียนของเราจะสว่างขึ้น ก็อย่าไปโกรธเขานะโยมนะ ใครที่ทำให้เราอาฆาตพยาบาทเคืองแค้นก็วางไป แต่ถ้าหากว่า ยังเคืองไม่หาย ก็อาจจะไกลๆกันไปสักพักหนึ่ง ให้ระยะเวลามันซ่อมแซมบางอย่างด้วยก็ดีเหมือนกัน ไปงานแต่งงานของ ลูกศิษย์ เมื่อ2 วันก่อน ก็ได้ให้กำลังใจเขา2 คน บอกว่าตอนนี้เป็นชีวิตคู่แล้วนะ จริงๆก็อยากจะให้เป็นชีวิตขี้นะก็คืออยู่เพียงลำพังเถอะ แต่เมื่อเขาตัดสินใจที่จะเป็นชีวิตคู่ก็บอกว่าการเป็นชีวิตคู่ก็ไม่ได้ขวางทางอะไรกัน นะขอให้ ชักชวนกันไปในทางที่ดี ทางบุญทางกุศลชีวิตคู่ก็สามารถที่จะไปถึงนิพพานได้ แต่ก็คับแคบหน่อยเพราะว่า ต้องทำมาหากินทำมาหาเก็บ นะชีวิตครอบครัวก็เป็นลักษณะแบบนี้ แต่ก็เชื่อว่าเธอสองคนก็จะประคองกันไปไหว ประคองกันไปรอดด้วยความสามารถ ของผู้ชายที่เป็น Family Man นะผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงของครอบครัวผู้ชายก็เป็นผู้ชายพระเอกของครอบครัว นะแล้วก็ค่อยๆปฏิบัติธรรมกันไป ยังไงอย่าทิ้งลมหายใจ อย่าทิ้งลมหายใจพุทโธเด็ดขาด ก็พยายามให้กำลังใจเขา หรือว่าบางที ก็มองดูว่าจริงๆในบางเวลาถ้าอยู่กันไปสักพักหนึ่ง จะดูเหมือนว่าเขารักเราน้อยลง บางทีเขาอาจจะไม่ได้รักเราน้อยลง แต่ว่าเรา คงจะรักเขามากเกินไป เมื่อมากเกินก็เลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนกับเขามีลิมิตเพดานของความรักน้อยกว่า นะก็ได้ ให้กำลังใจเข้าไป นะเมื่อวาน ก็ได้นำจตุปัจจัย ไปร่วมที่โรงพยาบาลตราดซึ่งโรงพยาบาลกำลังจัดซื้อ เครื่องวัดความดันลูกตา ซึ่งที่โรงพยาบาลก็ ต้องใช้เงินในส่วนนี้เยอะเพราะว่า30 บาทรักษาทุกโรค บางทีก็ทำให้โรงพยาบาลขาดดุลตรงนี้ไปตั้งเยอะทีเดียวก็ต้องอาศัยเงินจากสาธุชนทั้งหลายช่วยกัน นะเมื่อวานก็ช่วยไป 12,000 ก็ไม่ได้เรี่ยไรใครหรอกนะไม่ได้บอกบุญใครไม่ได้เรี่ยไรใคร ก็ไปบรรยายธรรม ตรงโน้นตรงนี้โยมก็ถวายเป็นกันเทศมาก็เก็บไว้ นะก็ช่วยไป 12,000 แล้วก็ เห็นสถานีตำรวจ กำลังซ่อมแซมกำลังซ่อมสร้างก็ช่วยไปอีก 5,000 บาท นะแล้วก็สร้างกุฏิพระไปอีก 10,000 บาท แล้วก็ทุนการศึกษาของเด็กไปอีก 10,000 บาท แล้วก็มีทุนการศึกษาอีก 2-3 รายก็ 40,000 กว่าบาท ก็ 6-7-8 หมื่นแล้ว นะก็จตุปัจจัยที่โยมถวายมานั่นแหละเวลาไปแสดงธรรมก็เป็นการเทศ นะโยมก็ถวายมาแล้วแต่พระคุณเจ้าจะนำไปใช้สอยตามอัธยาศัย ก็นำไปทำบุญต่อให้แล้วนะโยมนะจริงๆก็ โยมก็ถวายแล้วแต่เราจะใช้เรื่องอะไร แต่คำว่าเรื่องอะไรของเรามันก็คือเรื่องบุญกุศลมันก็ดี ก็นำบุญไปต่อยอดบุญก็ดีแล้ว งั้นโยมมีโอกาสทำได้ก็ทำนะไม่ต้องหลักหมื่นหลักแสน นะหลักสิบหลักร้อยทำได้ทำค่อยๆทำไป แล้วก็ เห็นฝนตกเยอะๆนะก็ทำให้นึกถึง น้ำท่วม แล้วก็มีพายุใหญ่พัด หมู่บ้านที่จังหวัดตราดนี่ก็พังไปหลายหลัง ก็ต้องขอบใจ เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ยื่นมือเข้าไปช่วยพร้อมด้วยชุมชนเข้มแข็ง ที่ตำบลแหลมกลัด พร้อมด้วยบ้านหาดเล็ก ที่ก็ช่วยเหลือกันจนกระทั่งว่าผ่านวิกฤตนั้นไปได้แล้ว จังหวัดที่อยู่ริมทะเลก็จะเป็นอย่างนี้ท่านทั้งหลายเวลาพอมีภัยพิบัติมานะก็จะต้องเจอหนักๆหน่อยแต่ยังโชคดีว่าเรามีเกาะช้าง บังไว้จากทะเลหน้านอก มายังไงซะก็เจอเกาะช้างก่อนแหลมงอบอำเภอหนึ่งในจังหวัดตราดก็ โดนน้อย ทีนี้เมื่อเราได้ฟังธรรมด้วยกัน ก็ขอให้นำธรรมเพื่อที่จะไปต่อเติมไปต่อยอด ความดี เมื่อคืนก็บอกกับเด็กๆโรงเรียนคีรีเวชรัตนเพียรอุปถัมภ์ ก็บอกว่าเด็กๆนะทุกคนต้องตั้งใจฟังธรรมนะลูกนะ เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันเป็นเรื่องดีแล้วก็ทำไป ค่อยๆทำค่อยๆสะสม สิ่งนี้มันก็จะเป็นเกราะป้องกันชีวิตทำให้มั่นคงขึ้น บัดนี้ท่านทั้งหลาย ขอให้ตั้งใจเจริญสมาธิในการฟังธรรมร่วมกัน หลับตา และตั้งใจฟังคำที่จะได้กล่าว อาตมาก็จะหลับตา แล้วสาธยายธรรม ค่ำคืนนี้ เป็นวันสรุป ของสัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าจะถามว่า เสาร์นี้ไปไหนดี ก็ขอให้ลองจินตนาการ ที่ไปยืนอยู่ข้างๆต้นเสา ต้นเสาที่ค้ำหลังคาบ้านไว้ แล้วถามว่าเสานี้ไปไหนดี อย่าไปนึกถึงเสาคือพรุ่งนี้ เสานี้ไปไหนดี เสานี้ไม่ควรไปไหน เสานี้ก็ควรจะค้ำหลังคาไว้ เพื่อไม่ให้หลังคายุบลงมาติดกับพื้น เราจะได้อาศัยร่มชายคา ที่มีเสาค้ำไว้ เมื่อเราได้เห็นเสา เสาก็อยู่ที่นี่ เสาพรุ่งนี้จะไปที่ไหน ก็คงไม่น่าจะเป็นคำถามใหญ่ มากกว่าที่จะถามว่าต้นเสาในบ้านเสานี้จะไปไหนดี คือหมายความว่า เสานี้ ที่มีความมั่นคงในการค้ำไว้ เหมือนกับที่หลายท่าน ที่ได้ตั้งใจสร้างสิ่งที่ค้ำชีวิต พ่อหลายคน ที่ทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำ เห็นโยมที่จังหวัดตราด อยู่ท่านหนึ่ง ที่ทำงาน ทำเสียจนรองเท้าบูทที่ใส่ ได้ยินเสียงเดินก็ได้ยินเสียงน้ำกระชอกอยู่ในรองเท้าบูท ถามว่าโยมไปลงน้ำที่ไหนมา โยมบอกไม่ใช่น้ำที่มาจากข้างนอก แต่มันเป็นน้ำที่ไหลไปจากเหงื่อ เหงื่อที่ไหลจากศีรษะท่วมกายลงไปจนลงไปถึงเท้า อยู่ในรองเท้าท่วมหลังเท้า อยากให้ลูกเขาเห็นจังเลย ว่าดูสิ พ่อทำงานจนเหงื่อท่วมหลังเท้า และไม่ใช่แค่วันเดียว ทุกวัน ที่พ่อของคุณ ไปเสกเงินใส่ตู้ ATM ให้ลูกมีนิ้ววิเศษหนึ่งนิ้วและกดเงินพ่อกับแม่ ออกมาจากตู้นั้นได้ ขอบใจนะโยมนะ ที่อาศัย การลงมือลงแรง ทำงานอย่างหนัก ด้วยเป็นงานที่มีความสุจริต งานสุจริตนั่นแหละ จะเป็นบารมีส่วนหนึ่ง ที่จะเลี้ยงตนเลี้ยงตัวในภพชาติเบื้องหน้า และงานสุจริตนั่นแหละ ก็จะสร้างศักดิ์ศรีของความเป็นพ่อเป็นแม่ ในชาติปัจจุบัน ลูกเอง ก็มีความสุจริตใจ ยินดีที่จะใช้ทรัพย์ใช้เงินทองของพ่อแม่อย่างซื่อสัตย์สุจริต มิได้ฉ้อโกงเอารัดเอาเปรียบ ความสามารถของพ่อแม่เลย ท่านทั้งหลาย เมื่อวันนี้ เราได้เห็นสิ่งเดียวกันนั่นคือความเพียร ความพยายาม ก็ทำให้นึกถึงบุคคลที่มีความเพียร อย่างพระมหาชนก อยู่ในท่ามกลาง ทะเลอันกว้างใหญ่มหาสมุทรที่กว้างใหญ่สุดลูกตา มองไม่เห็น ว่าฝั่งอยู่ณที่ใด แต่เบื้องหน้า อย่างไรเสียก็ต้องมีฝั่งทั้งที่มองไม่เห็นก็มั่นใจว่ามันมี และพระมหาชนก ก็ใช้ความเพียรของตน ในการจะแหวกว่าย เพื่อที่จะไปถึงฝั่งหนึ่งที่เชื่อว่ามีอยู่ข้างหน้า แม้นจักมองไม่เห็น ก็ขออาศัยกำลัง เพื่อที่จะว่ายไป และจะถึงหรือไม่ถึง ก็คงเป็นเรื่องของอนาคตขอใช้ความเพียรมีสติอยู่กับปัจจุบัน หากจะต้องตายลง ก็ขอให้ตายด้วยการใช้มือแหวกว่าย และหมดแรง จมน้ำตายลงไปในที่นี้ หากใครจะด่า หากใครจะว่า ว่าพระมหาชนกไม่มีความเพียร ก็คงไม่สามารถที่จะด่าได้ถูกเลย ใคร ที่จะ ตำหนิติเตียนว่าพระมหาชนกเป็นผู้ชาย ที่ไร้ความเพียร ก็คงจะไม่สามารถที่จะตำหนิได้ถูก เพราะมีความเพียรจนลมหายใจสุดท้ายแล้ว นั่นแหละ คือสิ่งที่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ วันนี้จึงได้ ให้กำลังใจ ว่าความเพียรที่เราได้สร้างมาด้วยความเพียร ที่บริสุทธิ์ เป็นความเพียร ที่ไม่ได้แบมือขอใคร จงภูมิใจเสมอ ว่าสิ่งที่เราได้มานั้น เป็นสิ่งที่มีประโยชน์แล้ว แล้วก็หมั่นทำหมั่นสร้างต่อไป บางครั้ง ที่เรามัวแต่ไปหาปากกา จนลืมว่า ดินสอก็เขียนได้ บางครั้งที่เหลียวซ้ายแลขวามองหาปากกา จนลืมว่าดินสอ ก็เขียนได้เหมือนกัน การที่แสวงหาบางอย่าง ที่คิดว่าน่าจะดีกว่า น่าจะ ได้ประโยชน์มากกว่า จนลืมมองสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวไป นั่นคือความน่าเสียดาย หลายคน ที่อยู่กับคนที่เขารักเรา แต่กลับไม่รักเขาจริงจัง ก็จึงกลายเป็น ความรักที่เรียกว่ารักเขาข้างเดียว และมันก็กลายเป็นความทุกข์ ของคนสองคน ที่เห็นชัดเจนจากคนคนหนึ่งที่ถูกเลิกรัก ส่วนอีกคนหนึ่ง อาจจะมองเผินๆเหมือนกับไม่มีทุกข์อะไรแต่กำลังมีทุกข์กองใหม่เหมือนกับไฟที่ก่อเพิ่มอีกหนึ่งกอง ดังนั้นจงมองและพอใจในสิ่งที่เรามีไว้เถิด สิ่งที่มีอยู่ พึงพอใจ มีความพึงพอใจมากเท่าใด ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรา มีคุณธรรมประจำใจ เมื่อคุณธรรมของเรา ในข้อของความรู้สึกพอดีพอมีพอใช้ และยึดหลักนี้ไว้ ด้วยความเพียรว่า จะต้องทำสิ่งนี้อย่างเสมอต้นเสมอปลาย เมื่อทำแล้ว ก็เป็นความภาคภูมิใจเหมือนกับมีเชื้อเพลิง ที่จะขับเคลื่อนชีวิตต่อไปได้อีก วันนี้จึงได้บอกกับท่านทั้งหลาย ทั่วโลก เด็กๆหลายคนนะ ที่ยังไม่ได้มาฟังที่พระอาจารย์พูด หลานๆหลายคน ลูกๆของโยมเพื่อน ที่ยังไม่ได้เข้ามาฟังหลวงลุงพูด อยากให้เข้ามาฟัง ฟังแล้วใช้สติตามที่ได้กล่าวไป ยังไม่ได้มาฟังหลวงน้าพูด ก็อยากจะให้กำลังใจ ว่าเด็กๆหลายคนที่ไม่ได้มีความเพียรมากเท่าที่ควร ตั้งใจ ใช้ความเพียรที่เป็นความเพียรที่เป็นสัมมาทิฏฐิ คือความเพียรอย่างเห็นชอบ และความเพียร ที่ประกอบไปด้วย ความเข้าใจถูกเข้าใจตรง หากบุคคล จะเดินออกจากบ้าน และออกสู่ถนน เมื่อปลายทางอยู่ทางขวามือ แต่เขาวิ่งไปทางซ้ายมืออย่างสุดกำลัง ความเพียรที่ไปผิดทาง ย่อมที่จะไม่ถึงปลายทางอย่างชัดเจนข้อนี้เราท่านทั้งหลายทราบดี แต่หากใช้ความเพียร ไปทางขวามือ อาจจะไม่วิ่งแต่เดินไม่หยุด สุดท้ายปลายทางก็ใกล้เข้ามาทุกที ทุกก้าวเท้าที่ก้าวไป ท่านทั้งหลาย เมื่อเราได้สวดมนต์ในทุกวัน นั่งสมาธิทุกวัน คำภาวนา อาจจะเป็นพุทโธที่ลมหายใจเข้าออก สัมมาอรหังที่ลมหายใจเข้าออก อาจจะเป็นคำเดิมๆ หรือไม่มีคำภาวนาก็ได้ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ไปเรื่อยๆ ทำซ้ำๆ สวดมนต์ บทซ้ำๆ บทเดิมๆ หลายท่าน ที่บอกว่าก็สวดบทเดิมๆ บทซ้ำๆ ก็ไม่เห็นจะมีอะไร ใช่แล้ว บทซ้ำๆ แต่สวดในวันใหม่ ที่อายุเราไม่เหลือเท่าเก่า ก้าวขาก็ก้าวแบบซ้ำๆ ก้าวซ้าย ก้าวขวา ซ้ำๆไป แต่วิวทิวทัศน์ข้างทางเปลี่ยนไป เพราะไม่ได้ย่ำอยู่ที่เก่า การสวดมนต์ทุกวันก็เช่นกัน สวดไป เจริญสมาธิกรรมฐานไป บทซ้ำๆเดิมๆ วิธีการเดิมๆซ้ำๆ แต่เวลาของชีวิต ไม่ได้ซ้ำเดิม พร้อมด้วยบารมีที่กำลังมากขึ้นมากขึ้น เหมือนกับทิวทัศน์สองข้างทาง ที่เรากำลังเดินขึ้นสู่ภูเขา ที่มีความงดงามตระการตาของธรรมชาติ ให้ได้ยลในสองข้างทาง แต่ต้องออกแรงดัน เหมือนกับการสร้างบารมีซ้ำๆ ก้าวขาซ้ำๆ บารมีมากขึ้น ทิวทัศน์สองข้างทางเปลี่ยนไป บารมีที่ได้ยลในหัวใจ ก็ค่อยๆใสและชัดมากขึ้นในตลอดเส้นทางที่ไป ดังนั้น วันนี้ จึงได้กล่าวธรรม วันนี้จะใช้เวลาสัก30 นาที จึงได้มาถึงช่วงสุดท้ายที่จะได้กล่าวเพื่อให้กำลังใจเราท่านทั้งหลาย ร่วมกัน อาตมาไม่ได้เก่งกาจ ไม่ได้มีความสามารถอันใดที่มากมายล้นพ้น ทำเท่าที่กำลังเรามี ทำเท่าที่ความสามารถเราจะอำนวยให้ ธรรมะค่ำคืนนี้ ก็คงจะพอเป็นกำลังใจได้บ้าง ในเรื่องของการใช้ความเพียร เพื่อที่จะลดละอุปาทาน ไม่ใช้ความงมงายเป็นเครื่องนำทาง แต่จะใช้แสงสว่างของสัมมาทิฏฐิ ให้เห็นความจริงว่าทุกอย่างมีทุกข์ อันเกิดมาจากเหตุให้เกิดทุกข์คือสมุทัย และ ทุกข์หมดไป คือนิโรธ และมรรคคือวิธีที่จะทำให้ทุกข์หมด ในอริยสัจสี่เมื่อเรามองเห็นด้วยตาปัญญา ก็เป็นสัมมาทิฏฐิในการมองเห็นเหตุและผล เหตุแห่งทุกข์ และเหตุแห่งสุข ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ด้วยความเพียรที่เป็นสัมมาทิฏฐิ จึงขอเจริญพรค่ำคืนนี้ จะได้กรวดน้ำแผ่เมตตา ตามสมควร พรุ่งนี้ ขอเจริญพรฟังธรรมที่บ้านเจ้าพระยา ถนนพระอาทิตย์ อาจจะได้พบกันที่นั่นตามสมควรแห่งเวลาที่จะได้ทำ มะรืนนี้ตอนเช้าบรรยายอยู่ที่สมุทรปราการ ข้าราชการของสมุทรปราการครึ่งวันเช้า และช่วงบ่าย ก็จะบินไป หาดใหญ่สงขลา แสดงธรรมที่นั่น ในช่วงเย็นรายการมีเทศมีทอล์ก แล้วก็จะรีบกลับมา ก็ขอเจริญพรร่วมฟังธรรมกันได้ ตามสมควร แห่งเวลาของชีวิตที่จะพึงมี ขอทุกอย่างที่เป็นความดีจงเป็นบารมีคุ้มครองเราทุกท่าน ให้เจริญในธรรมด้วยกันทุกๆคนไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อาพยาปชาหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด จบหัวจบเกล้านิดนึงน้อมศีรษะลง ว่าพร้อมๆกันนะโยมนะอุกาสะอุกาสะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งหลายอันใด ที่ลูกล่วงเกินไป ในบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งปวง ขอบุญกุศลวันนี้ จากการฟังธรรม ท่านทั้งหลาย จงอนุโมทนาไป มีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ มีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออโหสิกรรมด้วยเทอญ สาธุ อภิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ขอเจริญพรค่ำคืนนี้หากมีเวลาก็จะได้เป็นธรรมะถ่ายทอดสดแบบนี้ตามสมควร อาจจะไม่ได้บ่อยครั้งแต่ก็จะหาเวลา ตามที่พอทำได้อนุโมทนาสาธุนะโยมนะ